สวัสดีจ้า ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะกำลังจะเดินทางไปวัด วันนี้ฟ้าใหม่ก็ไปที่วัดนะคะ ฟ้าใหม่ก็ได้ ใช้สถานที่วัดในการถ่ายทำคลิปหลายคลิปเนาะก็ได้เมื่อวันก่อนก็ได้ <coughs> บริจาค น้ำดื่มให้ท่านไปแล้ววันนี้ก็จะไปบริจาคน้ำดื่มให้ท่านอีกนะคะ ก็ ไปรับบุญกับฟ้าใหม่กันนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดินทางกันค่ะ เดินทางไปวัดกันจ้าทุกคน ระหว่างทางไปวัดนะคะ ฟ้าใหม่ก็ขอเก็บบรรยากาศข้างทางฝากด้วยใช่ไหมคะ บรรยากาศข้างทางนะคะ ฟ้าใหม่กำลังเดินทาง อันนี้บรรยากาศข้างทางที่จะไปวัดนะคะ ระหว่างทางมาก็เจอตุ๊กตุ๊กค่ะ ตุ๊กตุ๊กก็หลบให้นะคะ ตุ๊กตุ๊กมีน้ำใจนะคะ หลบทางให้ฟ้าใหม่ เพราะว่าทาง ที่นี่มันเป็นทางแคบนะคะ ถ้ารถวิ่งสวนกันต้องหลบดีๆ ถ้าหลบไม่ดีจะตกถนนเลยนะคะ เพราะข้างทางมันเป็น นาแล้วก็ รู้สึกว่าค่อนข้างจะลึกนะคะ อันนี้ระหว่างทางไปวัดนะคะ ใกล้ถึงวัดแล้วนะคะ โค้งแล้ว โค้งนี้ก็ถึงวัดแล้วนะคะ โค้ง จะเห็นมีรูปวัวแสดงว่าตรงนี้เป็นทางวัวผ่านนะคะ โค้งนี้ก็ถึงวัดบริเวณวัดแล้วค่ะนี่รั้ววัดนะคะ ถึงวัดแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะเข้าวัดเนาะเอาน้ำไปถวายหลวงพ่อนะคะ อันนี้ทางเข้าวัดนะคะ วัดบ้านหนองจิกนะคะ ที่ฟ้าใหม่มาอยู่เรียนที่นี่นะคะ ทางเข้าวัดเดี๋ยวจะเอาน้ำไปบริจาคหลวงพ่อนะคะ ตอนนี้ก็ถึงวัดเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจอดรถนะคะ รถก็หยุดพอดีเลย ถึงวัดแล้วจ้า เดี๋ยวเอาน้ำไปถวายพระท่านเนาะ ฟ้าใหม่ก็มาเอาน้ำหลังรถนะคะ เพื่อที่จะไปถวายหลวงพ่อนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำไปถวายหลวงพ่อในกุฏิกันนะจ๊ะ มาถึงวัดแล้วนะคะ ฟ้าใหม่กำลังจะเอาน้ำไปถวายหลวงพ่อนะคะ เราเป็นศิษย์หลวงพ่อเห็นน้ำหลวงพ่อใกล้จะหมดก็เลยนำน้ำมาถวายท่านนะคะไปถวายน้ำพร้อมกันจ้ะ FC บอกว่าให้ใส่ชุดกีฬาเขาบอก
สาธุ
สาธุ
อายุโทภรโทธีโร วันนโทปฏิภาณโทสุขาสทาตาเมธาวีสุขังโส อภิคาสติหายงทัสวาปรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยสวา โหนติยัตถายาสุปปาชติติก็ขอให้มีชีวิต ที่สดใสเหมือนน้ำแล้วก็ราบรื่นร่ำรวยร่ำรวยเทิน
สาธุสาธุทุกคนหลวงพ่อให้เอาโอวาททุกคนเลยนะคะเห็นไหมคะเราได้รับพรรับบุญตั้งแต่เช้ากันเลยค่ะก็ กราบลาหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อก็จะไปธุระ เดี๋ยวฟ้าใหม่จะเอาน้ำไปเก็บให้หลวงพ่อด้วยนะคะ
จ้าไปตรงนี้
หลวงพ่อฉัน อาหารเช้าอ๋อ
เช้าแล้วจ้ะ
ก็ เมื่อกี้ก็หลวงพ่อให้พรเรียบร้อยนะคะเจ้าอาวาสวัดหนองจิกท่านใจดีมากค่ะ ฟ้าใหม่ก็อยู่ที่วัดทั้งวันเมื่อวานก็อยู่วันนี้ก็อยู่อีกค่ะน่าจะครึ่งวันเพราะว่าตอนบ่ายอาจารย์ก็จะพาไปหายูทูบเบอร์ที่ลานกระบือนะคะ เดี๋ยวเราไปกรวดน้ำกันนะคะทุกคนทำบุญแล้วต้องกรวดน้ำเนาะ ทุกคนเมื่อกี้ฟ้าใหม่ก็ได้ถวายน้ำดื่มให้หลวงพ่อแล้วนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามากรวดน้ำเนาะ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับ พ่อแม่พี่น้องให้กับ ผีไร้ญาติและก็เทวดาประจำตัวของเรานะคะก็ ฟ้าใหม่ก็อยากให้ FC ทุกท่านของฟ้าใหม่และก็ ทุกคนที่เป็นมิตรแท้และกัลยาณมิตรของฟ้าใหม่นะคะมาร่วมกรวดน้ำพร้อมๆกับฟ้าใหม่ปะไปกรวดน้ำกัน ข้าพเจ้าขอนางแดงนางลำดีนาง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 เป็นผักน้ำก็ ของข้าพเจ้า เย็นชื่นฉ่ำอะไรก็ลื่นไหลเหมือนน้ำที่เย็นและไหลไปได้ทั่วทุกโลกขออุทิศส่วนกุศลข้าพเจ้าไปทั่วทุกโลก และขอให้ ส่วนบุญแม่แก่ เทวดาประจำตัวตัวข้าเองนายอนันต์ผีไร้ญาติ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่านี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่วันนี้เจ้ากรรมนายเวรจงมารับส่วนบุญที่ ข้าพเจ้าในวันนี้เถิด ฟ้าใหม่ก็ โอ้ยเดี๋ยววางก่อนนะคะ ฟ้าใหม่ก็ได้กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลนะคะ ไปให้สำหรับ เทวดาประจำตัวตัวฟ้าใหม่เองนะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ รวมถึง พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึง ผีไร้ญาตินะคะ สังฆเวสีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ณที่แห่งนี้นะคะ ฟ้าใหม่ก็ได้ กรวดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกคนนะคะ วันนี้วันศุกร์ละขอให้สุขเหมือนวันนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็สุขภาพใจก็ดี สุขภาพกายก็ดีนะคะ รวยๆเฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดแชร์ กดติดตามฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ